ทุกคนซื้อประกันน่ะก็คือต้องการการดูแลนะช่วงที่เกิดเหตุถูกปะแต่พอเกิดเหตุแบบนี้ปุ๊บติดต่อไม่ได้เอาแล้วเขาจะทำยังไง
อืมอืมอืม Welcome to เมาส์สนั่นกับตัวแทนบ้าบอตัวแทนขายประกันที่เก่งที่สุดในประเทศไทย EP ที่ 2 นี้นะคะ เราจะมาเมาส์มอยกันเหมือนเดิม เพราะว่าคำเตือนช่องนี้เป็นช่องที่ไร้สาระ ถ้าต้องการมีสาระ เชิญช่องอื่นวันนี้เราก็มาเจอกับแขกรับเชิญ เพื่อนซีสุดที่รักเราเหมือนเดิม น้องป๋อมแปมนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะถามความคิดเห็นของคุณป๋อมแปมในการใช้ประกันรถยนต์ เวลามีเคลมเนาะนะคะ
อืม
ประสบการณ์ในการแจ้งเคลมที่แย่ที่สุดในชีวิตเป็นยังไง
ไม่มีค่ะ
อ้าว
ของตัวเองไม่มีเพราะเป็นคนที่ขับรถ
มากอ้าวทำไมไม่พูดไม่เหมือนกัน
มากแบบ เอ้าก็ขับรถดีค่ะยังไม่เคยได้เคลมเลยของตัวเองแต่ว่าเราเคยมีคนรู้จักที่เขามาพูดถึงเรื่อง
เออ เออ อ่า อืม คนรู้จักคือใครนะ
เป็นญาติๆห่าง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 ค่ะเออเนาะเขามาเล่าที่ฟังถึงประสบการณ์ของการแบบว่าเรียกบริษัทประกันเคลมเนาะซึ่งอันเนี้ยคือเหมือนแบบเขาก็ขับรถกลับบ้านต่างจังหวัดช่วงเทศกาลนะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่าแบบเออก็ง่วงๆเนาะอาจจะง่วงแหละเนาะก็เลยแบบว่าชน
ไอ้ เออ แจ้งเคลม อืม อืม เออ อ่าอ่า อ่า อืม
ด้วยความที่แบบ
อืมหมายถึงหลับใน
หน้าเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยใช่อาจจะหลับในมั้งเราก็ไม่รู้เขาเราไม่ได้ถามเขาตรงนั้นนะเนาะก็คือด้วยความที่รถติดแล้วมันขยับได้กระตึกกระตึกอะเราเป็นคนนึงต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามีประสบการณ์อะคือกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านแบบเทศกาลแล้วเราก็บอกตัวเองว่าเทศกาลฉันจะไม่กลับบ้านอีกเลย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า เออ เออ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  เอ้
นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถติดมากนะคะเขาก็เจอประสบการณ์นั้นแหละทีเนี้ยรถมันก็ชนอะเนาะพอมันเทศกาลเนี่ยมันก็อุบัติเหตุเยอะเขาติดต่อบริษัทประกันยากมากแล้วก็เขาก็อาจจะเราไม่แน่ใจนะคะว่าเขาซื้อประกันผ่านช่องทางไหน
ยอืม อืม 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 อ่า อ่า อืมอืมอืมติดต่อประกันไม่ได้
ติดต่อไม่ได้แล้วก็คือแบบรถก็คือติดอยู่แล้วใช่ไหมพอเขาชนกันอ่ะก็ยิ่งติดหนักกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  โอ้โห ไม่อยากเมาว่าถ้ากลับบ้านเทศกาลอ่ะปกติบ้านเธอกลับกี่ชั่วโมงหกปะ
ไม่ปกตินี่ก็คือเป็นคนขับรถดีไม่เร็วมากก็จะประมาณ7-8 ชั่วโม
เออ อ่าพอรถชนหน้าเทศกาลปุ๊บทุกคน12-13
ง
ชั่วโมงก็ยังไม่ถึงบ้าน
ไม่ค่ะเจอแบบเพื่อนแชร์ล่าสุดนะคะ20
อืม อืม
ชั่วโมงค่ะไม่รู้มันไปทำอะไรบนถนนค่ะ
อ่าเออไม่แล้วค่ะเนี้ยพอเขาแจ้งประกันติดต่อประกันไม่ได้แล้วทำไงต่อ
ก็เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอ่ะคือเขาก็ยังติดต่อไม่ได้ใช่ไหมเขาก็พยายามโทรโทรโทรอยู่นั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือประกันของเขาเขาติดต่อไม่ได้ใช่ไหมแต่ประกันของคู่กรณีอ่ะคือติดต่อได
อืม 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 ติดต่อได้อืมมั้นเจ็บใจตรงนี้แหละ <laughs> เออ
แล้วก็คือรอประกันคู่กรณีมาแล้วก็ตัวเองก็ติดต่อไม่ได้
อืม
ด้วยอาจจะด้วยแบบเขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการเคลมด้วยหรือว่า
อ่าติดต่อยาก
ในเรื่องของ contact ในการติดต่อบางครั้งอ่ะ
อืม
มันมีนะหลายๆคน
บอกได้ไหม
มันบอกไม่ได
เออ มันบอกไม่ได้ใช่ไหมอืม
้ มันก็มีแบบหลายๆคนที่แบบซื้อประกันอะแปมเชื่อนะแปมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้อ่านนะกรมธรรม์อะ
อ่าอ่า อืม
คือได้มาปุ๊บใช่ป่ะเก็บไว้ที่รถเผื่อชน
อืมอืม
เผื่อชนเท่านั้น ไม่มีการอ่านทุกกรณี
เพราะว่าเธอได้ตัวแทนที่ไม่ work ไง เออเพราะว่าถ้าซื้อประกันผ่านน้องเบียร์ทุกคนนะคะน้องบีจะบอกรายละเอียดอ่านให้ลูกค้าฟังทุกบรรทัด <laughs> จริงไหมไม่จริงค่ะนะ <laughs> ไม่จริงค่ะนะคะอ่ะต่อแล้วเป็นไงพอเขาอะแจ้งประกันไม่ได้ประกันคู่กรณีมาปุ๊บกูรู้สึกอุ้ยเจ็บหัวใจแม่งซื้อประกันรถยนต์แต่คู่กรณีของกูมาก่อนอย่างเงี้ยรู้สึกเป็นยังไงไหม
ก็คือมันเหมือนแบบเหมือนโทรไปแล้วสายมันไม่ว่างอะทุกคน
อ่ะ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 
คือเขาก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงแล้วก็ไม่มี
ไม่ใช่ติดต่อไม่ได้แต่ก็คือรอสายนานประมาณนั้นแหละอืม
ใช่ก็ คือมันรอสายนานแล้วมันไม่ได้คุยไงก็คือติดต่อไม่ได้แล้วก็คือกลายเป็นว่าพอประกันของคู่กรณีมามันก็เลยกลายเป็นว่าบริการของประกันของคู่กรณีนั่นแหละที่เป็นคนติดต่อกับบริษัทประกันของเขา
เออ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  อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเออแบบทุกคนซื้อประกันอ่ะก็คือต้องการการดูแลนะช่วงที่เกิดเหตุถูกปะแต่พอเกิดเหตุแบบนี้ปุ๊บติดต่อไม่ได้เอาแล้วเขาจะทำยังไงเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเอาแล้วที่เขาซื้อไปมันเพื่ออะไรอะมันไม่ได้อะไรอะ
อืมอืมอืม อ่า อ่าโอเคนะคะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ของป๋อมแปมที่ไม่ได้เจอกับตัวแต่เจอกับคนใกล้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 ตัวนั่นเองนะคะก็คือเป็นประสบการณ์ที่แย่มากๆนะคะเพราะว่าเท่าที่ฟังดูก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าฉันเป็นลูกค้าฉันก็นอยเหมือนกันแหละแม่งหาจ่ายค่าเบี้ยประกันไป10,000
อืม
กว่าบาทโทรไปสายก็ไม่ว่าง
เอา
เออ
ก็จ่ายเต็มนะ
จ่ายเต็ม
ไม่ได้ส่วนลด
ไม่ได้ส่วนลดด้วย
อืม
ฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะพี่ๆคนไหนที่ต้องการตัวแทนที่ดูแลดีอย่างน้องบีคนขายประกันแบบบ้าบอนะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าของน้องบีเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ว่าจะโทรหา call center อย่างเดียวเรามีช่องทางการติดต่อที่ได้เร็วมากกว่านั้น
อืม
นะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้ใครที่ต้องการการดูแลที่ VIP นะคะสามารถทักเข้ามาที่เพจน้องบีคาร์มาร์เก็ตได้เลยนะคะถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆฝากกดติดตามช่องเมาส์มอยสนั่นกับตัวแทนบ้าบอด้วยนะคะ